เอาเลยเนาะ ค่ะ
ฮะ
โอเคแล้วเริ่มเลยจ้า
ค่ะ เมย์จ๋าที่โพสต์ภาพวันนั้นคือยังไงคะโอกาสหลายคนเข้าใจว่าแต่งงานไปแล้วเล่าให้ฟังหน่อยเออ
ค่ะ ยังยังยัง ยังไม่มีก็คือ เออ คือเมย์ไม่รู้ว่าจะบอกทุกคนยังไงว่าเออเรากำมี plan จะแต่งงานกันอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบมันมันคู่เรามันไม่ได้มีแบบคุกเข่าขออะไรกันเหมือนคู่อื่นๆนะคะก็พอดีแบบ เขาพาเราไปทานข้าวก็เท้าความก่อนพาไปทานข้าวย้อนหลังวันเกิดแล้วก็แบบอยู่ดีๆเขาก็ก็ถามคำถามมากมายว่าแบบ เออชอบของขวัญชิ้นไหนตอนคบกันชอบไปเที่ยวไหนถามเยอะมากเราก็งงวันนี้ทำไมถามเยอะแล้วเขาก็แบบเออคำถามสุดท้าย คือแบบพร้อมแต่งงานหรือยังอยากแต่งหรือยังเขาพร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเออเขายังไม่มีแหวนนะอยากจะถามว่าเราแบบ อยากจะไปเลือกด้วยกันไหมหรืออยากจะแบบให้เขาเลือกมาเลยเพราะเขากลัวไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบ งงนิดหนึ่งว่าแบบเอ๊ะนี่คือขอแต่งงานหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ เออเดี๋ยวเมย์ก็เลยบอกเขาไปว่าแบบ ให้เขาไปเลือกเลยละกันอะไรอย่างเงี้ยแหวนอะไรก็ได้แล้วก็เดี๋ยวเรากลับไปถามที่บ้านก่อนว่าโอเคกับเธอไหมแล้วให้เธอกลับไปถามพ่อแม่เธอก่อนว่าโอเคกับเราไหมแล้วเอาพ่อแม่มาเจอกัน หลังจากนั้นประมาณสองอาทิตย์ค่ะก็เอาที่บ้านมาเจอกันแล้วก็คุยกันแล้วมันก็แบบผ่านไปแบบเร็วมากแบบเรียบง่ายมากก็เลยแบบเอ๊ะเริ่มโทรบอกเพื่อนๆสนิทก่อนว่าจะแต่งงานทุกคนก็จะแบบ ไปขอกันตอนไหนทำไมเขาไม่รู้เรื่องเธอไปทำอะไรทำไมฉันพลาดอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันไม่ได้มีใครพลาดเพราะว่าแบบ เออเรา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 ตกลงกันแบบง่ายมากแล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะ เราจะบอกทุกคนยังไงดีแหวนเราก็ยังไม่มี แล้วเราก็เก็บเป็นความลับกันอยู่สองคนว่าเอ๊ะเราจะบอกทุกคนยังไงดีเราก็เริ่มหาแบบ หา wedding planner อะไรเงี้ยบอกใครทุกคนก็จะดูตกใจว่าตอนไหนอะไรเงี้ย ก็คิดอยู่นานเราก็เลยเอาเอารูปที่ถ่ายเล่นกันตอนวาเลนไทน์อะมาลงอันนั้นไม่ใช่ pre wedding นะคะ
เป็นรูปวาเลนไท
อันนั้นคือ เป็นคอนเทนต์วันวาเลนไทน์ตอนนั้นไม่ได้ไม่ได้เป็นพรีเวดดิ้งเราก็เลยเอามาลงแล้วก็เขียนเป็นเหมือนข้อความบอกทุกคนทีเดียว
น์
แล้วใจจริงพี่เมย์อยากได้มีแบบมี moment แบบคุกเข่าขอแต่งงานอะไรอย่างงี้ไหม
ตอนนั้นอยากมีนะเราก็แบบเฮ้ยนี่คือขอแล้วเหรอ
เออ
แล้วมันจะมีเซอร์ไพรส์อีกไหม
เออ
แล้วจะยังไงดีตอนแรกก็เอ๊ะหรือเราเก็บเป็นความลับก่อนเผื่อเขามีเซอร์ไพรส์ แต่แฟนก็บอกว่าแบบคือจนจนได้ฤกษ์มาแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโหเราต้องรีบเตรียมงานถ้าเรามานั่งรอแล้วแหวนยังไม่มีแล้วกลัวทำอะไรไม่ทันก็เลยบอกไปก่อนอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีอีกไหมหรือไม่มีแล้วก็ก็ไม่เป็นไรก็จะแต่งแล้วแหละ
แต่แต่เลิกแต่งช่วงไหนคะเลิก
ปลายปีนี้ค่ะเดือนธันวาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทำทุกอย่างใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวบอกอีกที
ตื่นเต้นไห
ตอนแรกไม่ได้ตื่นเต้นเลยนะ แต่นี่นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่มานั่งตอบทุกคนเออเริ่มตื่นเต้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
คือคือคือในในโพสต์เมย์บอกว่าเมย์แบบคือผ่านเรื่องราวความรักมาเยอะแล้วครั้งนี้เป็นรักที่แบบมัน make sure
คือเมย์เมย์รู้สึกว่าเมย์อยู่ในวงการนี้มานานแล้วเมย์ก็รู้ว่าแบบเออเมย์เป็นข่าวเรื่องความรักเยอะแล้วหลายๆคนเนี่ยทุกครั้งที่เมย์อกหักหรือหรือแบบแบบโสดอะไรเงี้ยก็จะมีคนให้กำลังใจเยอะก็รวมทั้งพี่ๆน้องๆนักข่าวด้วยคือทุกคนก็ดูแบบเอาใจช่วยเรามาตลอดก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณข้อความทุกข้อความไม่ได้อ่านหมดเลยอาจจะตอบได้ไม่หมดแต่แบบแบบซาบซึ้งจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนหายห่วงว่าวันนี้ไม่ได้ได้เจอคนที่แบบเขาเขาพร้อมที่จะจับมือกับเราในแบบทุกช่วงก็ก็หลังจากนี้ก็จะเตรียมงานแล้วค่ะเพราะว่าละครจะปิดแล้ว
แต่หลายคนชมว่าเมย์สวยขึ้นแบบดูเด็กลงอะไรเงี้ยเออหลายคอมเมนต์
ออร่า
ออร่าออร่าออร่าเออเออ
เอาละ จริงเหรอคะก็ก็คงเป็นแบบนั้น <laughs> มีความสุข
เพื่อนเพื่อนๆเฮไหมเพราะว่าทุกคนก็ลุ้นกับเมย์มาครั้งในการมีความรัก
เป้ยอะไรเงี้ย
ทุกคนดีใจมากๆเป้ยนี่คือแบบโทรไปเขาแบบเสียงสั่นเลยอ่ะเหมือนจะร้องไห้ก็คือจะมีเพื่อนสนิทบางคนที่เราแบบแอบแอบบอกก่อนที่จะโพสต์ข้อความอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กรี๊ดแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยเขาดีใจมากดีใจกว่าตอนที่เขาแบบกำลังจะแต่งงานเองอีกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากให้เรามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะ แสดงว่าเพื่อนๆลุ้นเรื่องเรายิ่งกว่า
ลุ้นมากพี่อ้ำลุ้นมากอะไรอย่างเงี้ยพี่หนิงกระแตทุกคนคือดีใจอะไรอย่างเงี้ย
เพราะทุกคนก็ถามมาตลอดเมื่อไหร่แต่งแล้วทุกคนก็บอกจะให้เมย์ไปก่อน
ถาม ถามมาตลอดจริงๆมีคนนึงอ่ะที่ที่ที่ถามตอนเราแบบเรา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 กับแฟนเก็บเป็นความลับแล้วคิดอยู่ว่าจะบอกยังไงก็คือกระแตวันนั้นไปนั่งกินโอมากาเสะกันแล้วก็หันมาจะแต่งหรือยังเนี่ยแล้วเราก็อึ้งไปนิดนึงก็ก็เป็นคนโกหกไม่เป็นด้วยเออก็น่าจะใกล้แล้วนะคิดว่าคิดว่าก็น่าน่าจะใกล้แล้วนะ
เออ
อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ตอนนี้เตรียมไปถึงไหนแล้ว
กี่เปอร์เซ็นต์เอ่ยคะประมาณถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์เองก็คือมัวแต่ถ่ายละครนะคะแล้วก็เพิ่งได้โรงแรมได้อะไรล็อกล็อกเอาไว้คร่าวๆแต่ว่าเดี๋ยว week หน้าเนี่ยว่างแล้วเพราะว่าถ่ายละครเรื่องนี้เป็น week สุดท้ายแล้วก็หลังจากนี้ก็จะเริ่มแบบประสานงานที่ต่างๆเริ่มทำของชำร่วยเริ่มอะไรก็คือคิดเอาไว้แล้วคร่าวๆแล้วประมาณนี้
อยากได้ธีมแบบไหนคะ
เอาจริงๆป้าติมยังไม่ได้คิดเลยแต่คิดว่าจะเป็นแนวแบบ friendly แบบกันเองเอาให้ทุกคนมาแล้วสบายๆแล้วก็มีความสุขก็คือทำให้ที่บ้านแล้วก็ให้เพื่อนๆที่เรารักก็ตอนเช้ามองไว้ว่าจะแบบครอบครัวเล็กๆเล็กๆมากๆจะจัดในสวนอะไรเงี้ยค่ะส่วนตอนกลางคืนก็อาจจะเพื่อนเยอะนิดนึงเพราะเราเป็นคนเพื่อนเยอะแต่ก็เอาแบบสบายๆไม่ได้แบบหรูหราอะไรมากมายก็อาจจะเอาแบบให้ทุกคนมาแล้วแบบมีความสุขค่ะ คุณพ่อขอให้เป็นวันเดียวจบเพราะว่าเกรงใจผู้ใหญ่ก็อาจจะแบบยอมเหนื่อยวันเดียวก็คือเช้าแล้วก็เย็นแล้วก็จบเลย
เพื่อนเจ้าสาวกี่คนคะ
โอ้
อาสากี่คนอ่ะ
เอาจริงๆอันนี้อันนี้ list เสร็จแล้ว
เออ
คัดแล้วคัดอีกคัดแล้วคัดอีก ยี่สิบสองคน ก็ ก็จะเป็นเพื่อนคือเรามีเพื่อนดาราอยู่สิบสองคนที่ทุกคนจะมี story ว่าผ่านอะไรกันมาบ้างอีกสิบคนก็จะเป็นเพื่อนตอนเด็กๆในทุกช่วงเวลาอะไรเงี้ยก็เราก็ยังอยากให้เขาแบบได้อยู่กับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนเพื่อนเจ้าบ่าวมีสิบแปดคน ก็คือมันเป็นวันเกิดเขาเขาเกิดวันที่สิบแปดไม่เกิดวันที่ยี่สิบสองก็เลยจะเป็นเป็นแบบนี้
แต่งานไม่ใหญ่แน่นะพี่เมย์
<laughs>
แฮชแท็กไม่ใหญ่แน่นะพี่เมย์
เดี๋ยวจะขอเชิญทุกคนอีกทีหนึ่งตอนใกล้ๆนะคะ
ที่บ้านว่าไงบ้างมีคนมาดูแลลูกสาวแล้ว
ครั้งแรกที่กลับไปบอกที่บ้านก็คือถามแม่ว่าแม่อยากให้อยากให้เมย์แต่งงานหรือยังแม่บอกอยากเราก็ถามพ่อพ่ออยากให้เมย์แต่งงานพ่อยัง
เอ้า
เหมือนเหมือนเขาตกใจอ่ะเขาเขาเขารู้สึกว่าทำไมอยู่ดีๆพูดเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็จะพูดตลอดว่าแบบ เราแก่แล้วนะเมื่อไหร่จะแต่งงานบอกพ่อแม่ด้วยอะไรเงี้ยแต่พอถามปุ๊บเขาคงตกใจบอกยัง เราก็แบบอ้าวทำไมล่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาคุยเหมือนเขาพอตั้งสติได้อีกวันหนึ่งเขาก็แบบ วันนี้ลูกว่างไหมพ่ออยากเลี้ยงข้าว
เออ
แล้วถามว่าเลี้ยงทำไมอยากแสดงความยินดี
การเตรียมแผนที่บ้านเริ่มถามเรื่องการมีแบบเออเตรียมมีหลานให้เรียงเพราะมันข้าม
ใช่มองขอ
จริง
step แล้วทีเนี้ย
มองข้ามช็อต
จริงๆเราอ่ะฝากไข่ไว้นานแล้วค่ะห้าหกปีแล้วก็ คิดว่าจะรีบใช้เลย
แสดงว่าแต่งปุ๊บก็อาจจะมีเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเราอ่ะเกิดปีไก่ แล้วแฟนเราอ่ะเกิดปีมังกร เขาอยากจะเล่ให้ลูกเกิดปีมังกรซึ่งมันคือปีหน้า
ปีหน้า
ฉะนั้นก็ตอนนี้จะรีบเตรียมสุขภาพไว้ก่อนแล้วก็พอแต่งเราก็ปีหน้าจะต้องรีบเอาให้ทัน
ว่าที่เจ้าสาวว่าที่คุณแม่
ถ้า ก็คิดว่าคงจะไม่ไปมูอะไรแล้วไปหาหมอน่าจะดีกว่า
เออ
ก็อาจจะแบบ ใช้วิทยาศาสตร์ช่วยเลยเพราะว่าเราก็ก็กลัวเพราะเราแก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือว่าที่ว่าที่เจ้าสาวว่าที่คุณแม่
ถ้าติดนะคะ
แล้วอยากได้หลานเอยอยากได้ลูกชายลูกสาวอันนี้ถามข้ามช็อตเลย
ไม่ไม่ติดนะอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแฝดก็ได้อะไรก็ได้แต่แต่จริงๆก็อยากได้สองคนเพราะว่าแม่จะบอกว่าอย่าแบบอยากให้อย่ามีคนเดียวเดี๋ยวเขาเหงาอะไรเงี้ยให้มีสองคนก็จะพยายาม
แสดงว่าพี่เมย์อาจจะใส่ไปเลยทั้งแบบแฝด
ใช่ อาจจะแบบนั้น ถ้าสามารถ
โอเคครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เมย์ทั้งหมดกี่ปีแล้วอ่ะ
เป็นเพื่อนกันมาสามแล้วเป็นแฟนกันอีกสามกว่าถ้าตุลานี้ก็สี่ก็รวมก็เจ็ด